ของมนุษย์จังหวัดพะเยารวมไปถึงผู้สูงวัยและเครือข่ายสตรีด้วยนะครับ ที่วันนี้เราจะมีการแสดงบนเวทีหนึ่งชุดนะครับ เพื่อเป็นการ เปิดปฐมฤกษ์ในโครง
ตลาดนัดคลังปัญญาผู้สูงวัย ครอบครัวพะเยาสุขใจ สังคมไร้ความรุนแรงขึ้นแสดงศักยภาพ นำความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ เข้ามามีส่วนร่วมสร้างความตระหนักรู้ของสังคมในเรื่องปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการครัวพะเยาสุขใจ สังคมไร้ความรุนแรง และมอบรางวัลผู้สูงอายุดีเด่นระดับจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่ ราย มอบเกียรติบัตรอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดีเด่นประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลชมเชย เกียรติบัตร และรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดภาพถ่ายครอบครัว ภายใต้แนวคิดต่างเจน
ครับเรียนท่าน นายกเหล่ากาชาด ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่จะจรรโลงสังคมให้อยู่อย่างนะครับใน วัยหลักๆนะครับอย่างน้อยๆก็ในช่วงสามวัยนะครับในสามรุ่นใหม่ไม่เข้าใจผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเด็กนะครับเด็กไม่เข้าใจผู้สูงอายุนะครับเนื่องจากว่าโลกเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ ในขณะนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเด็กที่อยู่ใกล้ชิดกับโลกนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะรับรู้ เพราะฉะนั้นความห่างกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ก็เดี๋ยวนี้ก็อยู่หน้าจอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากว่าเขา ยุคสมัยไม่ว่าจะยุคสมัยใดก็ตามนะครับได้ผ่านการ เรียนรู้ได้ผ่านการศึกษา
สี่ สาม สอง หนึ่งครับ ครับตอนนี้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับโครงการตลาดนัดคลังปัญญาผู้สูงวัยครอบครัวพะเยาสุขใจ
หมู่ที่สองตำบลสบบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับผม
ช่างภาพเลยครับ ครับผมขอบพระคุณครับ ต่อไปนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือ